วันนี้นะคะเราก็จะมากิน ขนมแฮร์รี่พอตเตอร์กันนะ นี่ มันจะมีหลายรสนะคะ มีเป็นน้องเรา ดีครับ
ครับ
กำลังเล่นเกมอยู่
เราเล่นเกม
เล่นเลยเล่นเล่นเลยเล่นเลย เดี๋ยวพี่ให้กิน ก็ต้องมีถุงคายนะคะ แล้วก็มี
พนัน
น้ำเปล่านะคะก็โอเคนะเดี๋ยวมากินกันดีกว่า
จุ๋ม จุ๋ม จุ๋ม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 
นะมันจะมี 20รสนะ ตามนี้เลยนะคะ 20รสนะ
จิวน
เราซื้อมาเมื่อกี้
ว
นะคะ ก็
นวน
แบบน่าเล่นมากแบบเรามาแกะเล่นกันดีกว่า
วน
เดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะคะ ก็คือคายแกะไม่ได้แล้วนะ
เว้ยจะ จนนก
มีรสประมาณนี้นะคะ
ในรถ เป็น
แบบกลิ่นหอมก็ไม่หอมเหม็นก็ไม่เหม็น
วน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 
เดี๋ยวจะมาเล่นกับน้องนะคะ จับเลย
อุ้ย
จับเลยมานี่มานี่
อุจับ
จับหนึ่งอันนะ จับข้างในเลย อย่าดูอย่าดูหลับตา จับเลย จับเลย จับ เอามือจับ จับ จับ จับขึ้นมา1 เม็ด <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี่นะคะ น้องเราได้นี่นะ อันนี้น่าจะเป็น ไส้เดือนดิน ว้าย กินไส้เดือน ถ้าไม่ไหวให้คายนะ กินเลย อุ้ย ตกตกตก โอ้ย แต่ รสชาติไปเลย เคี้ยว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 กินเลย เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆเคี้ยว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  เคี้ยว คือน้องลืมแล้วนะแบบแบบ กินน้ำไหม ไม่รู้กินได้ไงรสไส้เดือนดินแป๊บนะ คือตัดเอานะเดี๋ยวนะ รสอะไรนะอุ้ยสบู่รสสบู่ กินนะ แอะสบู่ขึ้น เหมือนแบบ เอาสบู่มากินอะแบบเวลาอาบน้ำอยู่แบบเผลอเอา สบู่เข้าปาก สบู่ยักษ์อะ ติดเหล็กดัดฟันแม่ติดฟัน
ตอน
ก็อร่อยนะ
จม
มันสบู่
จม น้ำจิ้มอาจารย์
จับหลับตาหลับตาหลับตาแล้วก็จับ จับเลยเอามือจับเลย เอาไหน เอาไหน
นี่
เอาไหน
ทางนี้
เดี๋ยวพี่จับให้ <gasps> รสอะไรอ่ะ รสชินนามอน
แดง สีเอมอน
กินแล้วก็เคี้ยวนะเคี้ยวนะอย่าลืมเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยว ในเราต่อไปตาเรานะ
อั
คือแบบ
มขมู
คือน้องใคร แบบคือน้องใคร อะไรอ่ะ
ชาบู
น่าจะแบบร
ไม่ตัด
สกล้วยนะ รสกล้วยก็ไม่โหดร้ายมากนะ
ส้ม
ลองกินรสขี้หูนะมันบอกเปรี้ยวๆเดี๋ยวกินก่อน กินน้ำมา ใช่ไหม